ข่าวจากวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกาย ได้ส่งถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ชุด โดยส่งมอบผ่านทางผู้แทนคณะสงฆ์จากส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอยุธพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยในช่วงนี้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบอุทกภัยน้ำท่วม เนื่องจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ ทำให้ประชาทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชาชนได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้ส่งมอบถุงยังชีพผ่านทางผู้แทนคณะสงฆ์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา เพื่อนำถุงยังชีพเหล่านี้ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ วันนี้ได้มอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ถุงนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆต่อไป ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่จะก้าวผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ยามมีภัยคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ หากเจ้าภาพผู้มีบุญท่านใดนะคะ มีความประสงค์ที่จะร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ร่วมกับทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย สามารถติดต่อได้ที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย หรือติดต่อสอบถามได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า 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 หก และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ค่ะ และช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะสงฆ์จากส่งเสริมศีลธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางมารับถุงยางชีพในครั้งนี้ไปรับชมกันค่ะ
ในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณมูลนิธิธรรมกายนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งตัวหลวงพี่เองนะครับ ได้อยู่ในพื้นที่ของพระนครศรีอยุธยาในชุมชนนะครับ ได้มีโครงการสวดมนต์กับชุมชน จึงได้เห็นสภาวะแวดล้อมนะครับ ที่ชาวบ้านทุกๆคนนะครับ ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมรุนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับลำบากอย่างยิ่งครับในการดำรงชีวิต แม้กระทั่งบางท่านนะครับ ทุกครั้งที่ออกมาสวดมนต์ก็จะใช้พาหนะในการนั่งเรือนะครับ ในการเดินทางสัญจรในในปัจจุบันนี้ครับเพราะว่าน้ำท่วมในจังหวัดพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ท่วมมาแล้วเป็นร่วมเดือนกว่านะครับ ทุกคนเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในหลายพื้นที่หลาย ๆ ครัวเรือนนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งเป็นอย่างยิ่งกับมูลนิธิธรรมกายครับที่ได้ช่วยเหลือนะครับ ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในวันนี้ และขอเรียนเชิญญาติโยมผู้บุญทุกท่านนะครับ ได้ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งที่เราสามารถอำนวยความสะดวกที่สามารถสละนำมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ ด้วยโดยที่หลวงพี่ได้ลงพื้นที่นะครับ หลายๆท่านนะครับ เขาได้รับของสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่เขาปลื้มปิติยินดีและ รู้สึก เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามอบให้อย่างยิ่งครับ บางพื้นที่เขาบอกแค่ว่าหลวงพี่ พวกเราได้แค่มาม่านี้ก็มีค่ามากพอแล้วสำหรับพวกเราในตอนนี้ เนี่ยหลวงพี่ได้ฟังประโยคนี้นะครับ ก็รู้สึกโหชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆอย่างนั้นก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้ อนุเคราะห์ช่วยเหลือนะครับ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งใดที่เราพอนำมาบริจาคได้ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านครับ ก็ขอเจริญพร
วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนของศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับมอบถุงยังชีพ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในปัจจุบันนี้มีเขตพื้นที่ที่ได้รับปัญหาอุทกภัยแล้ว อำเภอบางบาน อำเภอบางปะอิน อำเภอผักไห่ และอีกหลายๆอำเภอ เป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ที่ได้เอื้อเฟื้อถุงยังชีพ เพื่อนำไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในปีนี้ สุดท้ายนี้หลวงพี่เองอยากจะขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกๆท่าน ได้ร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งตามกำลังศรัทธา เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งสามารถบริจาคได้ที่โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ขอขอบคุณเจริญพร